ถ่ายละ
แต่ละ
อืม
ทูแม่งเด้งมาแก อดชีสเลย
<laughs> ชี อืม ผมนี่บินลงนะครับ
อะไรยืนลง
ดินเว้ย
บัตรมาแล้วเนี่ย
ใจเย็น ไอ้น้องใจเย็น ไปไงดีวะให้เลือกทางเอา
ไปป่า ไม่ไปทะเลทราย อุยเสบียงให้พร้อมกันดิ
เอาไม้ที่ดีที่พอที่สุดถ้าเจอพวกแกนต้นไม้ก็เอาไปแล้วกัน นี่ขอสัก5 นาทีพอ โหขอบคุณครับ
ได้
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เลย ผมนี่บอกขอบคุณครับเลยครับ ที่แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ขี้เกียจพูด เฮ้ยใจเย็นดิ
อุ้ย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  พี่เจ๊หิวอ่ะ กินเนื้อดิบดีเลย
จะดีเลย โอ้โหอาชีพในตำนาน
โอ้ขึ้นนิดเดียว
เอาไงไปทะเลทรายเลยไหม
พี่ติดพิษว่ะ
อยู่เฉย อย่าเดิน
มันให้อยู่เฉยไง
อย่าเดินไปไหนมากถ้าเกิดแบบพวกสภาวะเงี้ยมันจะลดอาหารไวพยายามอยู่เฉย
จุกจุกจุก
นี่พูดเรื่องจริงนะ
เมื่อกี้มองเมื่อกี้เห็นหน้าใครเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ดูคอ
อุ๊ย
ผมนี่กดวิ่งนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยหาพวกเนี้ยเมล็ดพันธุ์เนี่ย
เมื่อกี้ลืมหายใจ
ใจเย็นเดี๋ยวตาย
พี่แจ๊คขออาหารหน่อยมีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวตายตรงนี้แหละ ฆ่าพี่ตรงนี้เลยพี่ได้เอาเกิดใหม่ พี่ฆ่าไอโอมก่อนมาเนี่ย
ข้าขอยอมประหาร
เก็บของให้แล้วโอมก็มาฆ่าพี่ เพราะมันมีจุดเกิดอยู่ มันขึ้นไปไหนละ ยังไม่ได้ ผมนี่ อึ้งไปเลยครับ
บัตรมาแล้วพี่แจ๊ค
แปม
โอ้ขโมยของ
ตีให้ตาย มาคน มากับคน
ออก
กับคน โอ้
สร้างบ้านที่ไหนอะ
ไปหาไปที่อื่นตรงนี้ไม่ดีวะ
ออกจะดี
ของ เฮ้ยเก็บกล่องฟาร์มด้วยดิ
ดูดีมีรถขับ
ส่งรหัสมา ในแชทพี่ด้วย แฟบออกไปเลยแฟบกดออกไปกดเลย ด่วนด่วนเลยครับด่วนด่วน
อยากวิ่งเร็วขึ้นไหม
ทำไม
จำ
ไม่ต้องพูด <laughs> มางี้มางี้ไปงี้
แล้วสุเป็นยา ตกตายแน่เลยว่ะ
ไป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 
ชัดปะ เสียงอะ
เฮ้ยเขาทวงแล้วอ่ะเอาส่งอะไรมารหัสบัตรมาให้พี่นะ
พี่จะหมดเวลาแล้ว
เขาทวงมาแล้ว
อ๋อ
หากว่ายังคิดไม่ได้ลองกัน ผมนี่ปล่อยตัวยืนนิ่งนะครับ
โอ้ โอ้อ้อยโอ้นั่นมันอ้อย นั่นมันออยโรเบเกอร์
เรา ไปไหนดีวะเนี่ย
ตามไกด์ตามไกด์
ตามน้ำไปก่อนมั้งน่าจะไปหาทางที่ดี ทำไมรู้สึกแบบนี้แม่ง
แป๊บนึงเติมเวลาก่อน รอก่อนดีอุ้ยทำไม มันขึ้นแดงอย่างนั้นนะ
มันขึ้นได้อย่างนั้นเหรอ
I'll be free
ให้เขาส่งเข้า Steam พี่ก่อนนะ
อาจจะ ตุ๊ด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 
อ๋อเสียงอะไรวะเนี่ย
ได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ดปะ
ผมนี่อึ้งไปเลย ก็จะมืดแล้วเว้ย เฮ้ยอะไรไฟอะไรตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ดูดิ
อยู่เฉยๆครับน้องน้องอย่าวิ่งครับ น้องอย่าวิ่งครับ
กระโดด
มาแบบโคตรเร็ว
เอาตุ๊บตุ๊บข้างล่างแล้วตุ๊บตุ๊บ
จะพูดแปลว่าปลาชะโด
ทุย
ลาวาแน่เลย
ทุย ถุยรอบสอง
นี่แหละ น่าจะใช่ลาวานี่ไง
ระวังป่ะ อยากลองสัมผัสไปล่ะ
ไม่ พี่อยากลองปะล่ะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้อง อืม
เจาะอุ้ยอกอก ปรับดิพี่เราโกงหน่อยไม่เป็นไรหรอก
พูด